ก่อนอื่นขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้เฮาจะมาลุยปลาชะโดครับ ออกหมายวันแรกจะหมานบ่ กลับไปลุ้นกันครับ ไป ครับ ที่การเลือกหมายครับ จะเลือกหมายที่มีจอกครับ โอกาสกินมีหลายครับ ถ้ามีจอกจั่งซี้ครับ แต่การตีปลาโดครับ แดดเฮาต้องอยู่ทางหลังจะให้ดีครับ เฮาอยู่ตรงข้ามกับดวงพระอาทิตย์ครับ ไปครับ ลุ้นด้วยกันครับ
พร้อมยังไง
ครับ ลุยต่อครับพ่อแม่พี่น้อง ลุ้นไปด้วยกันครับ ของในน้ำอะไรมันก็บ่แน่นอนครับ
ได้อยู่ เอาไหน
มันจะกินก็ไม่
กิน แม่พี่น้องครับ พลาดครับจังหวะนี้ ไปแต่ขาครับ แต่มีลุ้นอยู่ครับ บ่เป็นหยัง ครับ เปลี่ยนทางตีครับ จะตีด้านนี้ครับผม
นกเยอะมากเลย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอ้า
พลาดครับ
ไม่ได้ตัวนี้
ฮะ
ไม่ได้ลูกตรงนี้
พลาดครับ พลาด
อะไร
ปลาน้ำใสครับ ไปกินยากหน่อย มันจะระแวงครับ แต่ก็โอกาสมีหลายครับ เบอร์ สวัสดีครับ
ว้าว
ว้าว โอ้ย
ครับ
โอ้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 
ครับ มีผลงานให้เห็นนะครับ
ของแท้
ของแท้
ของแท้ใช่หวัง
ครับ เบิ่งครับ เบิ่ง ตัวบ่ใหญ่ครับตัวนี้ ใส่โลกว่าครับ เราจะลุยต่อครับ
โอ้ แต่ละเอามา โอ้ เอามา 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 มาอีก
จะปิดกล้องนี่มาเลย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาเลย
จะปิดกล้องนี่มาเลย
ตัวแล้วโอ้โหเอาขึ้นมา
ครับ ตัวที่สองครับตัวที่สอง
ปาด
เย้
ตัวเท่ากัน
โอ้โอ้โอ้
อุ้ยมันเข้า นี่มันเข้า
ตัวที่สองครับมาเบิ้งครับมาเบิ้ง ปลาก็จะมีแต่ใส่นี่ครับ สองแต้มครับมือนี่สองแต้มครับ โอเคครับเอาจบคลิปนี้ไว้ที่นี่เย้